อ่ะนับก่อน หนึ่ง สองอ่ะสองหยอดลงมา สอง สาม โอ้ย ทำอะไรล่ะครับ โอ้ชอบใหญ่รูเหรอลูก ทำอะไรอ่ะ ไหนนับให้ดูหน่อยนับเลขให้พ่อฟังหน่อย หนึ่ง หนึ่งสอง สอง สาม สี่ โอ้เก่งจังเลย โอ้ย แย่อะไรเลยเบลปั่นจักรยาน เอาหินเข้าไปใหม่เอาหินเข้าไปใหม่หนึ่ง หนึ่ง สอง หินเข้าไปใหม่ลูก สอง สอง เอาสาม อู้ดูมดที่นี่ อู้มาเป็นฝูงเลยอู้ ชาบู เห็นมดไหมนี่ มองกล้องเหมือนจะรู้นะ อู้หูหู อย่าไปจับมันจับมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดกัดเอาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กัดเอานะ ว้าอย่าแย่ตาตัวเองสิครับ หนึ่ง สอง สาม สาม ไหนลิงทำหน้าไงลูกลิงทำหน้าไง ลิงทำหน้าไง ลิงทำหน้าไง ไหนลิงทำหน้าไง ลิงทำหน้าไง โอ้ยเหงื่อแตกแล้วเนี่ย โอ้ อะไรลูกโอ้ก้อนหินเหรอ ไหนหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งไหมนับหนึ่งไหม หนึ่ง โอ้ยเอามือเท้าแก้มด้วยโอ้ยล้ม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  ล้ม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  โอ้ย เกือบล้มแล้ว เอ้ย มดกัดเหรอ อ๋อมดกัดเหรอไหนไหนดู มดกัดหนูนะ พ่อดูไหม ไหน ไหน ไม่มี ไม่มี ใส่เข้าไป เฮ้ยใส่เข้าไป <laughs> มันไม่มีอะไร โอ้ยมดเต็มข้างหลังเลยเนี่ยนี่ชมพู โอ้ โห อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย